เอาเอาตอนนี้ชมกันต่อครับโอ้ยยกสามมาโดนหมัดมาโดนหมัดทะงักไปเลยโอ้ยการคอครับการคอหล่นเลยครับโอ้โหไปเลยครับไพ่ดำต้องนับแล้วครับเปล่าโดงครับบรรษสาพันธิคำนับห้าหกเจ็ดแปดไปต่อครับมาลุ้นกันแล้วครับนาทีทองของกระนองซึ่งเป็นนาทีวิกฤตของไายดำครับบวกแล้วฟื้นไม่ฟื้นครับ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 ต้าวเสียว ดูครับพอได้นับแล้วผ่อนเกมครับเพชรดำเดินบ้างโอ้โหไม่รอฟื้นครับเพชรดำครับลุยแหลกเลยครับโอ้โหต่อยเขามีอาการในช่วงต้นนะครับแล้วโดนก้านคอครับอ้าวมาปักหลักปักหลักแลกกันต่อครับโอ้โหนี่ครับมาตอนนี้ฟื้นแล้วครับฟื้นแล้วครับเพชรดำมาโอ้โหโอ้โหแล้วครับคุ้ยเต้ฟื้นแต่ว่ามีตำหนิแล้วครับโดนนับไปแล้วครับต้องดูครับให้เพชรดำ พื้นสติมาก่อนครับตอนนี้ดีเรเริ่มดีขึ้นแล้วครับไอเกมเดินลุยต่อครับไม่มีอะไรจะเสียครับไปดำแปบทุ่ไพ่เลยครับแลกบอลเอ้าแมปต่อยหน้าสมบัดิเอ้าบอนเอ้าอย่ามาโอ้ยเมาเมาเมาอย่ามไปตอกบวกไปบวกไปเอ้าบวกกันยัดโอ้ครับคนละเมาคนละเมาครับใครอยู่โอ้ยตอกมัดอีกทีมัดอีกทีเอ้าอยู่อยู่ไว้หยู่อย่าเอาไป ยัดเข่าเข้าไปโอ้ยัดเข่าเข้าไปยัดเข่าเข้าไปตอนนี้อากาศไม่เรียบอ้อยเหลือเชื่อครับโดนนับครับกลับมาได้นับอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับโอ้โหสุดสุดครับเป็นดำไขย่างดาวครับโอ้โหเจ็บอวสต่างใจครับกระโดดขึ้นไปบนเวทีครับสุดจริงจริงครับเหลือเชื่อครับโดนนับก่อนกลับมาชนะนอกครับ โอ้ยยก3ครับเพชรดำชนะน็อกครับยกเดียวกันครับโอ้โหรับภาพช้าคุณติ๊บอึ้งครับคุณบอลเองก็อึ้งเหมือนกันครับกับผลการแข่งขันที่จบลงไปเมื่อสักครู่ครับเป็นช่วงเวลาสั้นๆนีครับจังหวะโดนไต่ก้านคอเข้าไปดำเมาครับเมาแล้วก็ต้องทิ้งตัวลงไปแล้วครับยืนไม่อยู่ต้องนับแล้วมาดูจังหวะเพชรดำเมาคืนนี้โอ้ี่จังหวะโดนก้านคอโอ้โหเต็มกลางครับคุณบอลครับโอ้โห โอ้โหนี่ครับมเหมือนไปกระตุ้นต่อมโมโหรุ่นพี่เลยครับนี่ครับมโอ้โหนี่ครับมาแล้วก็ปลายยกครับโอ้เพชรดำมาเอาคืนแต่ว่าชุดนี้ถ้าเกิดว่าเร่งไม่ผ่านนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นความโชคดีของเพชรดำครับจังหวะเร่งแล้วทําได้ครับประกอบทางด้านของขนองศึกมาพลาดโดนครับแล้วมีอาการครับดูครับเพชรดำมาชุดใหญ่ครับแล้วก็ปิดเกมไปเลยครับโอ้โหเหลือเชื่อมากๆครับโอ้โหนี่ครับ ว่าคู่นี้นี่าแฟนๆนี่ปรบมือกันเกลียวเลยครับโอ้โหยอดเยี่ยมทั้งคู่ครับสุดจะบรรยายครับนี่แหละครับผลงานคุณภาพครับครับศึกพพชยีดีมวยมันสนานเมืองครับสนานเวทีแล้วก็สนานทางหน้าจอทีวีช่องทูพยุกหมายเลขยี่สิบสี่พร้อมกันทั่วประเทศครับโอ้โหนี่ครับ